จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 22 ซึ่งก็คือวันอังคารนะครับขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวของอดีตนายกนะครับคุณทักษิณชินวัตรประกาศกลับไทยแล้วคราวนี้คุณแพทองธารและคุณพินทองทาบอกว่ามาจริงไม่โม้ไม่มีเพ้อเจ้อวันกลับน่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นวันประกาศกลับไทยในวันที่ 22 เหมือนกันนะครับนั่นก็คือช่วงเช้าก่อนจะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณจะลงประเทศไทยที่สนามบินดอนเมืองทันทีนะครับดังนั้นเช้าวันอังคารเป็นวันที่สสเพื่อไทยคงจะต้องคิดกันหนักนะครับตัดสินใจกันยากว่าจะไปรับคุณทักษิณที่สนามบินดอนเมืองดีหรือว่าจะเดินทางไปโหวตนายกรัฐมนตรีดีจะจัดลำดับความสำคัญของ2เรื่องไหนมากกว่ากันนะครับขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเองนั้นก็ยังคงมีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งปริศนาสำคัญคือคุณเศรษฐาจะชนะโหวตจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นะครับคุณจตุพรออกมาบอกแล้วคุณชุบบอกแล้วว่าทั้งคุณเศรษฐาและคุณทักษิณจะจบแบบแห้วทั้งคู่คุณเศรษฐาจะไม่ได้เป็นนายกและคุณทักษิณจะไม่ได้กลับไทยเดี๋ยววันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันอย่างละเอียดนะครับแล้วก็จะพูดคุยกับบก.ลายจุดสมบัติบุญงามอนงค์รวมทั้งคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับสถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลในปัจจุบันนะครับอัปเดตเรื่องของการเมืองวันนี้กันก่อนว่าก่อนที่จะถึงวันโหวตนายกสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรณวันนี้คุณทักษิณประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าแผนการกลับมาเมืองไทยที่หลายคนล้อเลียนว่าไม่กลับนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาคราวนี้มาแน่ๆนะครับเครื่องบินส่วนตัวจะถึงไทยในวันที่ 22 สิงหาคมนะครับคุณแพทองธารและคุณพินทองทามีการเคลื่อนไหวซึ่งยืนยันว่ารอบนี้คุณพ่อกลับประเทศไทยแน่ๆน่าจะมาด้วยเครื่องบินส่วนตัวอย่างที่เคยเป็นข่าวนะครับแล้วก็วันนี้นะครับคุณ พินทองธารก็มีการโพสต์ภาพนะครับว่าคุณทักษิณนั้นมีการเช็คอินนะครับที่สนามบินดูไบนะครับแต่ดูภาพแล้วนั้นเป็นภาพของเหตุการณ์ในอดีตนะครับเป็นเหตุการณ์ที่คุณทักษิณรับ หลานนะครับแล้วก็ลูกเขยนะครับมากกว่าแต่นั่นคือสัญญาณว่าทางครอบครัวนั้นยืนยันว่าคุณทักษิณกลับไทยอย่างแน่นอนล่าสุดนะครับการที่คุณทักษิณกลับไทยนั้นนะต้องย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่าทางพรรคเพื่อไทยเขายืนยันนะครับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาลแต่อย่างใดนะครับถ้ามี CG เราเอาขึ้นมาดูนะครับเรื่องของคุณทักษิณกลับไทยนะครับพรรคเพื่อไทยเขายืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยอย่างไรก็ตามนะครับในข่าวล่าสุดนั้นคุณทักษิณได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวระดับโลกคือ BBC เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของการโหวตคุณเศรษฐาเป็นนายกนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในวันเดียวกับที่คุณทักษิณกลับไทยนั้นคุณทักษิณระบุว่า วันเดียวกับที่คุณทักษิณกลับไทยนั้นคุณเศรษฐาจะชนะโหวตตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับไม่มีอะไรให้กังวลเลยเพราะฉะนั้นมันมีความเคลื่อนไหว2เรื่องซ้อนกันนะครับเรื่องที่1คุณทักษิณกลับไทยเรื่องที่2ก็คือการโหวตนายกรัฐมนตรี2เรื่องนี้เพื่อไทยต้องย้ำนะครับว่าเขาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกันแต่คนจำนวนมากก็ตั้งคำถามว่าทำไมมันบังเอิญกันขนาดนี้เช่นเดียวกับเรื่องของคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับก็มีการจะตัดสินคดีคุณสุเทพเทือกสุบรรณในวันเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้นวันนั้นเป็นวันที่การเมืองร้อนแรงทะลุเพดานนะครับคุณทักษิณกลับไทยคุณเศรษฐาต้องลุ้นว่าจะได้เป็นนายกหรือไม่และคดีคุณสุเทพนะครับก็จะได้รับการตัดสินเช่นเดียวกับแหล่งข่าวในกองทัพเขาบอกผมว่าพลเอกประยุทธ์จะไปงานทหารเสือพระราชินีซึ่งพลเอกประยุทธ์นั้นไม่ได้ไปมาแล้วหลายปีด้วยเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความเคลื่อนไหวที่ปกติอย่างแน่นอนสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น ในประเทศเราในวันนี้นะครับยิ่งไปกว่านั้นนอกเหนือจากเรื่องคุณทักษิณจะกลับไทยในวันโหวตนายกแล้วก็แสดงความมั่นใจว่าคุณเศรษฐานะครับจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีกระฉูดแบบถล่มทลายนั้นปัญหาของความเคลื่อนไหวในพรรคเพื่อไทยเองนะครับหรือปัญหาของการโหวตคุณเศรษฐาเองก็ยังคง ต้องถือว่าเป็นประเด็นต่อไปนะครับเพราะว่าขณะที่คุณทักษิณแสดงความมั่นใจว่าวันกลับมาของคุณทักษิณจะเป็นวันแห่งชัยชนะของ คุณเศรษฐานะครับในการชิงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีนะครับปรากฏว่าทางฝั่งสวเองหลายต่อหลายคนนะครับออกมาพูดทำนองว่าคุณเศรษฐาคงจะไม่ได้เป็นนายกนะครับเช่นเดียวกับคุณหมอชลน่านซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นเพื่อไทยที่ ทัวร์ลงอย่างหนักนะครับทัวร์ลงหนักขนาดไหนทัวร์ลงหนักขนาดที่ มีการ โพสต์ Twitter จนเป็นเทรนด์ Twitter ว่าเมื่อไหร่คุณหมอชลน่านจะลาออกนะครับจากประเด็นที่มีการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วที่เพื่อไทยนะครับไปจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วกับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐนะครับความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณความเคลื่อนไหวของคุณเศรษฐาในการเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหมายถึงการร่วมมือกับรวมไทยสร้างชาติซึ่งเมื่อหมายถึงการร่วมมือกับรวมไทยสร้างชาติคำถามคือแกนนำเพื่อไทยนะครับที่เคยประกาศบนเวทีหาเสียงของเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นคุณหมอชลน่านที่ประกาศว่าจะไม่มีวันร่วมมือกับพรรคลุงแน่ๆนะครับหรือว่าคุณจาตุรนต์ฉายแสงหรือว่าคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนั้นจะวางตัวจะวางบทบาทอย่างไรแม้กระทั่งคุณเศรษฐาเองนะครับในการให้สัมภาษณ์ก็มีการปราศัยบนเวทีว่า ปิดสวิตช์3ป.นะครับไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติไม่จับมือกับพลังประชารัฐวันนี้คำถามยังไปไม่ถึงคุณเศรษฐาเช่นเดียวกับคุณแพทองธารที่มีการปราศัยบนเวทีว่าปิดสวิตช์3ป.ปิดสวิตช์สวไม่จับมือพลังประชารัฐไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติคำถามยังไปไม่ถึงคุณแพทองธารแต่คำถามปัจจุบันไปถึงคุณหมอชลน่านในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วกลายเป็นที่มาของแฮชแท็กร้อนแรงว่า ชลน่านเมื่อไหร่จะลาออกจากพรรคเพื่อไทยนะครับ วันนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวเรื่องของคุณหมอชลน่านออกมาแล้วนะครับสำหรับกระแสที่เรียกร้องให้คุณหมอชลน่านลาออกจากพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นความเคลื่อนไหวที่ คุณหมอชลน่านยังไม่ได้ออกมาพูดเองแต่มีการแสดงความเห็นนะครับโดยแอดมินเพจคุณหมอชลน่านซึ่งสื่อทุกแขนงก็รายงานตรงกันว่า ผู้ที่โพสต์นะครับหรือแอดมินเพจนั้นก็น่าจะเป็น ภรรยาของคุณหมอชลน่านนะครับโพสต์ในเพจ ของคุณหมอชลน่านนะครับว่าเรื่องของกระแสเรียกร้องให้คุณหมอชลน่านลาออกจากพรรคเพื่อไทยหลังจากมีการดึงรวมไทยสร้างชาติร่วมรัฐบาลนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ จะลาออกกี่โมงชีวิตหมอชลน่านไม่ติดยึดพอเพียงและมีความพร้อมการรักษาคำพูดการรักษาสัจจะจึงไม่ใช่เรื่องยากและไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้ามีการเกิดจับมีเงื่อนไขที่เคยเกิดจริงคือจับมือกับพลังประชารัฐมีดีลกับลุงป้อมผมลาออกจากหัวหน้าพรรคณวันนี้นะครับการจับมือกับพลังประชารัฐอย่างเป็นทางการจะไม่เกิดแต่พลังประชารัฐประกาศแล้วว่าจะโหวตให้เพื่อไทยนะครับโหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีและตัวเลขโผการจัดที่นั่งที่เป็นสูตร9ต่อ1แปลว่าจะต้องมีพรรคร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย315ด้วยจำนวนสสที่มีเวลานี้คือมีทั้งรวมไทยสร้างชาติมีทั้งเพื่อไทยมีทั้งภูมิใจไทยนั้นพรรคเดียวที่จะทำให้ตัวเลขสสอยู่ที่315ก็คือพลังประชารัฐดังนั้นยังไงพลังประชารัฐก็จะต้องมานะครับเมื่อพลังประชารัฐยังไงก็จะต้องมาคุณหมอชลน่านจะตอบอย่างไรนะครับ เพจคุณหมอชลน่านบอกว่า หมอชลน่านไม่เคยยึดติดกับหัวโขนการรักษาสัจจะจึงเป็นเรื่องเล็กมากสำหรับเราที่พร้อมทุกเมื่อเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับมีคนตัดข้อความบางตอนไปบอกว่าคุณหมอชลน่านหรือเพจคุณหมอชลน่านบอกว่าการรักษาสัจจะการรักษาคำพูดเป็นเรื่องเล็กมากคำพูดแบบนี้เหมือนกับครอบครัวคุณหมอชลน่านหรือหมอชลน่านบอกว่าการรักษาสัจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่อ่านในบริบทแล้วเป็นการสื่อสารว่าการรักษาสัจจะเป็นเรื่องสำคัญเราพร้อมทุกเมื่อน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับการรักษาไว้ซึ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญจนเทียบไม่ได้นะครับ keyword ตรงนี้อาจจะต้องแปลความว่าหมายถึงคุณหมอชลน่านส่งสัญญาณพร้อมลาออกหรือเปล่าเป็นข้อความที่ด้านหนึ่งฟังดูแล้วกำกวมแต่เป็นข้อความที่อีกด้านหนึ่งฟังดูแล้วเหมือนส่งสัญญาณพร้อมลาออกนะครับถ้าเป็นการส่งสัญญาณพร้อมลาออกกระแสกดดันคุณหมอชลน่านให้ลาออกก็คงจะจบไป แต่ถ้าไม่ใช่สัญญาณลาออกแต่เป็นสัญญาณของการสื่อสารว่าการรักษาสัจจะอาจจะสำคัญแต่การทำเพื่อบ้านเมืองในฐานะหัวหน้าพรรคในฐานะรัฐมนตรีเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็อาจจะเดินหน้าต่อไปไม่หยุดนะครับเพจคุณหมอชลน่านก็บอกว่าหมอชลน่านพร้อมลาออกจากหัวหน้าพรรคทุกเมื่อเมื่อภารกิจใหญ่สำเร็จลุล่วงตรงนี้คือ keyword ถ้าให้ผมประเมินผมเชื่อว่าหมอชลน่านพร้อมลาออกนะครับเพื่อปฏิบัติหลังจากปฏิบัติภารกิจใหญ่ลุล่วงนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางการเมืองวันนี้เป็นแบบนี้คือเป็นช่วงเวลาของการวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยอย่างดุเดือดนะครับแล้วก็เป็นการวิจารณ์ที่ไม่ได้จบแค่คุณหมอชลน่านแต่หลายกระแสวิจารณ์ลามไปถึงคุณจาตุรนต์ฉายแสงหรือแม้กระทั่งคุณณัฐวุฒิใสเกื้อนะครับและแม้กระทั่งความน่าเชื่อถือของพรรคเพื่อไทยเองเพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนประเมินว่าพรรคเพื่อไทยเผชิญวิกฤตศรัทธาผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยมีเหตุการณ์ไปเผาสัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยนะครับเผาสัญลักษณ์ของนปช.ขณะเดียวกันผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยบางกลุ่มก็ออกมาโจมตีว่าคนที่เผาสัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยคนที่เผาสัญลักษณ์ของนปช.เป็นแดงเทียมเป็นแดงกินส้มเป็นแดงแดกส้มไปแล้วเพราะฉะนั้นมันมีความเคลื่อนไหวหลายอย่างกระแสสังคมวิจารณ์เพื่อไทยหลังจับมือกับรัฐบาลลุงปฏิเสธไม่ได้คนเสื้อแดงมีความเห็นที่แตกต่างกันต่อท่าทีที่พรรคเพื่อไทยจับมือกับรวมไทยสร้างชาติปฏิเสธไม่ได้อีกเช่นเดียวกันขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยท่านผู้ชมสังเกตที่ดีนะครับหลังจากที่มีการจับมือกับรวมไทยสร้างชาติพรรคเพื่อไทยกลายเป็นคนหายทั้งพรรค ทวิตเตอร์ Facebook ของสสเพื่อไทยทั้งหมดไม่มีความเคลื่อนไหวเกือบจะวันที่2แล้วหลังจากมีการประกาศรวมตัวกับรวมไทยสร้างชาติไม่ว่าจะเป็น ทวิตเตอร์ ของโฆษกพรรคไม่ว่าจะเป็น ทวิตเตอร์ ของรองโฆษกพรรคหรือไม่ว่าจะเป็น ทวิตเตอร์ ของสสสายตัวตึงหรือแม้กระทั่ง ทวิตเตอร์ Facebook ความเคลื่อนไหวในโซเชียลของผู้สมัครสสสายนายแบกสายนางแบกทั้งหลายเงียบกริบหมดนะครับราวกับว่าการร่วมมือกับรวมไทยสร้างชาตินั้นทำให้ กระแสวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยรุนแรงนะครับจนหลายคนไม่รู้จะแสดงตัวอย่างไรปกป้องจุดยืนพรรคอย่างไรการลาออกเริ่มเกิดขึ้นชานันยอดหงส์นะครับบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยลาออกจากตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้อาจารย์พนัสทัศนียานนท์ลาออกไปเรียบร้อยแล้ว
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ